ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีอีกเป็นประจำเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ส่งงานนะครับ ล้อโตโยต้ารีโว่นะครับวันนี้จัดพร้อมยางสเปครถตู้นะครับเป็นล้อขอบ17นะครับพร้อมยาง MAXXIS นะครับขนาดยางนะครับ225/55 ขอบ17นะครับยางใหม่ MAXXIS นะครับตัวนี้ยางจบอยู่ที่ 8,900 นะครับพร้อมล้อ 5,000 นะครับพร้อมนี้จัดเซ็ตรถตู้เลยนะครับหล่อๆสวยๆเลยครับเดี๋ยวตามมาดูนะครับว่าจะหล่อสวยขนาดไหนตามมาชมเลยครับก็จัดให้หล่อๆครับสเปครถตู้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีท่านใดที่อยากได้แม็กยางราคาถูกนะครับก่อนหน้านี้พี่เข้ามาเป็นขอบ 16 นะครับวันนี้ขอจบที่ขอบ 17 สวยๆเลยนะครับ ขอบคุณทางสโมสรนะครับชลบุรี FC นะครับวันนี้มาจัด ล้อสเปครถตู้พร้อมยางใหม่นะครับ MAXXIS 225 นะครับทับ R55 R17 นะครับผม ก็รอๆเลยนะครับ ก็ตามมาชมทรงนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณพี่ชายนะครับก็อยากได้แม็กยางราคาถูกนะครับสนใจติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวตามมาชมวิธีการทำงานนะครับ สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จัดล้อสเปครถตู้นะครับวันนี้สเปครถตู้นะครับ ก็เป็นล้อเดิมของ Toyota Revo นะครับขอบ 17 นะครับวันนี้ก็มาจัดสเปคใส่รถตู้นะครับก็จะเป็นล้อขอบ 17 พร้อมยางนะครับคู่ยางใหม่นะครับผมเป็นยางMAXXIS นะครับผม ซีรีส์ยางนะครับ225 55 ขอบ 17 นะครับปี 20 นะครับ ชุดนี้นะครับยาง ล้อนะครับล้อจบที่ 5,000 บาทนะครับล้อเปล่านะครับพร้อมยางนะครับ ยาง4เส้นนะครับผมชุดนี้ตกอยู่ที่ 8,900 นะครับผมยาง4เส้นนะครับ 8,900 ก็พร้อมใส่ถ่วงให้ฟรีที่ร้านนะครับจุบลมฟรี4ตัวนะครับ ก็สเปคหล่อๆสวยๆเลยนะครับ ก็เหมาะสมกับรถตู้นะครับ เข้ากันมากเลยนะครับสเปครถตู้เลย ก็เดี๋ยวพามาชมวิธีการทำงานของทางร้านด้วยนะครับ เมื่อกี้ถ่วงล้อไหนก็เอาไปถ่วงอีกล้อหนึ่ง เมื่อกี้ล้อฝั่งไหน
ล้อซ้าย
ล้อซ้ายอันนี้ล้อขวาโอเคถ่วง ก็พามาชมวิธีการทำงานนะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ ก็หลังจากที่เราใส่เปลี่ยนยางแล้วนะครับก็เราก็จะมาทำการถ่วงนะครับ ถ่วงโดยให้ แตะสุดตะกั่วนะครับให้ลง ค่าศูนย์นะครับให้ลงน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ต้องศูนย์นะครับ ล้อยางถึงจะนิ่งนะครับ ก็เดี๋ยวพามาชมนะครับวิธีทำงานเลยนะครับ ล้อหลังใส่เลยนะล้อหลังใส่เลย ทำการตั้งค่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะถ่วงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าล้อชุด ล้อ วงนี้นะครับ ค่าตะกั่วจะขึ้นเท่าไหร่ครับ ก็อันนี้เป็นล้อมือสองยางใหม่นะครับสเปครถตู้นะครับ ตัวนี้ก็ด้านในขึ้น 40 นะครับ ด้านในขึ้น 40 ฝั่งด้านนอกนะครับ ก็จะขึ้น 15 นะครับ ก็เอาเนาะเอาก็คือฝั่งนี้นะครับเนาะฝั่งนี้คือเอา in ก็คือฝั่งนี้ ตอนนี้เราก็จะทำการถ่วง ฝั่งที่เยอะก่อนนะครับ คือด้านเอานะครับผม ก็ขึ้นที่ 40 เราก็หยิบแผ่นตะกั่วก็คือ 40 เนาะ แปะ ให้ตรงนะครับ ถ้ามีเศษฝุ่นเศษอะไรเราก็ใช้กระดาษทรายนะครับ ลูบๆขัดๆออกนะครับ ก่อนที่จะแปะ ตะกั่วถ่วงล้อนะครับ ก็มาดูนะครับ อันนี้ก็ลงไปเหลือ 15 นะครับ ก็ถ่วงอีกนิดนึง พอถ่วงด้านในเสร็จก็ด้านนอกเสร็จก็มาถ่วง ด้านในนะครับ ถ่วงเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปใส่กันเลย
No. Listen, y'all. These kids want to act up in school, want to go to school and embarrass you, want to make like they ain't got no home training. So I told my son, don't go to school and embarrass me no more. I take care of you, son. I give you anything you want. I discipline you. But you're going to embarrass me like this? No, so now I'm going to cut his hair, send him to school with a bald head. Don't embarrass me. I told him, don't embarrass me. No.